สวัสดีครับวันนี้ผมมาส่งงานติดตั้งไฟ Ambientlight ในรถ BMW ตัว E60 นะครับ โอเคครับมาดูตำแหน่งในการติดตั้งกันนะครับตำแหน่งในการติดตั้งนะครับก็จะมีเส้นตรงคอนโซลนะครับเส้นยาวเลยนะครับแล้วก็ฝั่งขวานะครับ แล้วก็เส้นที่ประตู2มือเปิดนะครับตัวนี้ตัว2แก้วผมใช้เป็นตำแหน่งที่เดิมนะครับตัวนี้เขาจะมีแท่งแก้วมาผมก็เปลี่ยนหลอดให้เป็น RGB นะครับ ทั้งซ้ายและขวาแล้วก็หน้าหลังเลยนะครับแล้วก็จะมี2เท้าหน้าหลังเหมือนกันนะครับ โอเคเนี่ยครับตัวนี้ไฟ2มือเปิดที่เดิมนะครับ2แก้ว นะครับตัวเส้นยาว โอเคทีนี้มาดูเรื่องแอปพลิเคชันนะครับแอปพลิเคชันตัวนี้จะเป็นแอป Ambientlight เลยนะครับ โอเคผมทำการ sync แอปพลิเคชันก่อนโอเคตัวนี้ฟังก์ชันทั้งหมดนะครับเราก็จะมีในเรื่องของ Dynamic นะครับลองดูนะครับ Dynamic ก็คือไฟที่เป็นสีรุ้งแบบนี้นะครับ ฟังก์ชันทุกอย่างเราสามารถแก้ไขไฟได้นะครับ ตำแหน่งในการเปลี่ยนนะครับไม่ว่าจะเป็น2เท้า โอเคดู2เท้านะครับผมจะเปลี่ยน2เท้าให้เป็นสีแดง นะครับตัวนี้เปลี่ยนแยกได้จากระหว่างเส้นกับ2เท้าเลยนะครับ2แก้วเราก็สามารถเปลี่ยนได้นะครับโดยเดี๋ยวผมจะเปลี่ยน2แก้วให้เป็นสีเขียวนะครับ เป็นสีน้ำเงินก็ได้ครับเนี่ยครับสีจะได้ชัดเจนตัวนี้2แก้วเป็นสีน้ำเงินนะครับ2เท้าเป็นสีแดง หรือว่าเราจะทำการเปลี่ยนสีพร้อมกันก็ได้นะครับ ทีนี้ดูในเรื่องของเส้น ก่อนที่เราจะเปลี่ยนเส้นให้เป็นสีแดงนะครับผมทำการซิงค์โครงร่าง RGB ก่อนนะครับเราก็จะมาใช้งานในเรื่องของเปลี่ยนสีในเส้นได้ เราจะได้สีอะไรเราเลือกได้เลย โอเคถ้าเราต้องการเปลี่ยนเป็นสีรุ้งนะครับเราก็สามารถทำได้นี่ ง่ายๆโดยการกดแอปพลิเคชันได้เลยหรือว่าจะเป็นในเรื่องของจังหวะเสียงดนตรีนะครับสังเกตนะครับที่เส้นไฟ อย่างผมพูดเนี่ยครับเขาก็จะมีความตอบสนองในเรื่องของเสียงที่เขาได้ยินนะครับเขาก็จะมีการกระพริบเห็นไหมครับ โอเคครับ เขาก็จะมี ฟังก์ชันต่างๆนี่ จะเป็นไฟวิ่งสีรุ้งหรือว่าจะเป็นไฟสีรุ้งทั้งเส้นพวกนี้ทำได้หมด โอเคครับยังไงฝากผลงานการติดตั้งไฟ Ambientlight ในรถ E60 ไว้ด้วยนะครับ สวัสดีครับ